คำคล้องจองคือคำที่ใช้ในบทประพันธ์เพื่อให้เกิดความไพเราะ คำคล้องจองเกิดจากคำที่ใช้สระเดียวกันค่ะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นคำว่า ตา สัมผัสกับคำว่า มา หา นา ยา ดี สัมผัสกับคำว่า มี สี หวี และชี้ค่ะ คำว่าดู สัมผัสกับคำว่า คู่ รู งู ขู่ค่ะ คำคล้องจองมีลักษณะดังนี้ค่ะ ถ้าคำใดมีตัวสะกดคำคล้องจอง จะเป็นคำที่ผสมด้วยสระเดียวกัน จะมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ฉัน คล้องจองกับคำว่า มัน ลั่น หัน กั้น แปรง คล้องจองกับคำว่า แต่ง แย่ง แห้ง แล้ง บาน คล้องจองกับคำว่า ขาน ว่าน สาน ม่าน ค่ะ หากน้องๆสังเกตนะคะ ก็จะต้องเห็นอย่างที่พี่เจ Waew บอกนะคะ
เช่น กา คล้องจองกับคำว่าขา เพราะมีเสียงสระอาเหมือนกัน มี คล้องจองกับคำว่าสี เพราะมีเสียงสระอีเหมือนกัน ดู คล้องจองกับคำว่า ปู เพราะมีเสียงสระอูเหมือนกัน เสือ คล้องจองกับคำว่าเรือ เพราะมีเสียงสระเอือเหมือนกัน มือ คล้องจองกับคำว่าดื้อ เพราะมีเสียงสระอือเหมือนกัน มานา ทาสี คำว่านากับคำว่าทา คล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระอาเหมือนกัน จำดี ตีกา คำว่าดีกับคำว่าตี คล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระอีเหมือนกัน เกาหัว ถั่วแระ คำว่าหัว กับคำว่าถั่ว คล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระอัวเหมือนกัน ปลาหมอ รอเธอ คำว่าหมอ กับคำว่ารอ คล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระอเหมือนกัน ใจเสีย เลียมือ คำว่าเสีย กับคำว่าเลีย คล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระเอียเหมือนกัน
หากน้องๆ เริ่มเข้าใจคำคล้องจองกันแล้ว พี่แจ๋ Waew ว่าเรามาดูกลอนสักกลอนนะคะ กลอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กไทยที่น่ารักมาฟังกันเลยนะคะ เด็กๆต้องกล้าหาญหมั่นทำงานและศึกษา เรียนดีมีปัญญาแก้ปัญหาได้เร็วไว กตัญญูรู้คุณท่านตามโบราณท่านสอนไว้ บำเพ็ญประโยชน์ไปพาชาติไทยให้เจริญ
มาช่วยกันร้องเพลงที่มีคำคล้องจองกันเถอะ กับเพลง ปลูกดอกไม้
เมื่อยามเช้าแสงเงินแสงทองเริ่มส่องขอบฟ้า สาลิกาบินมาบินมาร้องเพลงกังวาน มวลบุพภาแย้มกลีบรายรำเบิกบาน ต่างขับขานขับขานร้องเพลงอวยชัยให้กัน
วันนี้เป็นวันจันทร์
ฉันจะปลูกทานตะวันให้รอบรอบบ้าน
พรุ่งนี้วันอังคาร
บ้านไม่รู้โรยฉันจะโปรยริมรั้ว
ต่อมาก็วันพุธ
ฉันจะปลูกสายหยุดตรงท้ายครัว
พฤหัสแน่นขนัดไปทั่ว
มองดูรอบตัวเต็มไปด้วยพันไม้ พอถึงวันศุกร์ฉันก็ลุกขึ้นมาเมียงหม ง หัวใจฉันคับพองฉันมองต้นไม้ด้วยใจเบิกบาน วันเสาร์ตอนบ่ายบ่ายต้นไม้พันไม้ก็แลละลาน ดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบานแสนสุขสำราญกับวันอาทิตย์ ลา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 
เด็กๆทราบไหมคะว่าในบทเพลงปลูกดอกไม้มีคำคล้องจองคำใดบ้าง
สำหรับวันนี้นะคะ พี่เจ Waew ก็ขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย